สวัสดีค่ะ เจอกันกับน้องพลอยเช่นเคยนะคะ กับเพชรแท้ทองแท้ by มังกรเจมส์ค่ะ วันนี้นะคะพลอยก็จะมานำเสนอสินค้าของหลุดจำนำของมือสองนะคะ ของที่สภาพดีๆ สวยๆ งามๆนะคะ รีวิวจัดเต็มให้ลูกค้าดูทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ พร้อมกับรายละเอียดของตัวสินค้าเนาะ และถ้าเกิดนะคะถ้าลูกค้าสนใจสินค้าชิ้นไหนเป็นพิเศษนะคะ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม ก็สามารถแคปรูปไว้นะคะ แล้วก็ทักไปที่ ไลน์ของทางร้านได้เลย ถ้าเกิดท่านใดทำไม่เป็นนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้พลอยก็จะมาสอนนะคะ ในการทักไลน์ของทางร้านเนาะอ่ะแล้วก็เปิดเข้าที่แอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะ อันนี้จะเป็น ไลน์ เนาะอ่ะเปิดเข้ามานะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ ของเราเองนะ เสร็จแล้วเราก็กดเข้าที่นี้นะคะ ที่เป็นรูปคนแล้วก็มีรูปบวกเนาะ กดเข้าไป อ่า มันจะทำการเพิ่มเพื่อนนะคะ ลูกค้าก็กดเข้าที่ค้นหานะคะ กดค้นหาแบบนี้ เป็น ไลน์ ไอ ดี นะคะ ให้เป็นปุ่มสีน้ำเออสีเขียวอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดอันนี้ใส่ ไอ ดี นะ กดอันนี้นะคะ แอด แอด ตัวนี้นะคะ แอด อ่า แล้วก็ M K G E M แบบนี้นะคะ นี่เป็น ไอ ดี ของทางร้านนะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็กดตรงแว่นขยายกดค้นหานะคะ ก็จะขึ้นนี่เป็นไลน์ของทางร้านมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สามารถกดแชทได้เลย อ่า มันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้ให้เลยนะคะ นี่เป็นทางไลน์ของทางร้านเรานั่นเองนะคะ นี่ แล้วถ้าเกิดสนใจจะสั่งซื้อนะคะ สามารถกดตรงสอบถามตรงนี้ได้นะคะ จะขึ้นสอบถามแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะมีแอดมินคอยสอบถามกลับมานะคะ หรือถ้าเราจะถามไปเลยเนี่ย ก็กดตรงแป้นแป้นตรงนี้นะคะ เล็กๆ กดตรงนี้ อ่ะ มันก็จะขึ้นเป็นแป้นให้ให้เราพิมพ์ได้เลยนะคะ ก็ประมาณนี้ได้เลย สนใจชิ้นไหนก็สอบถามกับทางแอดมินได้เลยนะคะ อ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ชิ้นแรกกันได้เลยค่ะ ชิ้นแรกนะคะจะเป็นสร้อยคอค่ะ ที่ประดับไปด้วยพลอยหลากสีนะคะ เป็นงานแบบสังวาลสวยมากๆค่ะ ความยาวของเส้นนี้นะคะคือ สิบหก นิ้วค่ะ ตัวเรือนทองคำ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ น้ำหนักทั้งหมดของเส้นนี้คือ สิบแปดจุดสองห้า กรัมค่ะ วันนี้นะคะพลอยขอปล่อยต่อสร้อยคอสวยๆเอาไปเพียง สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ประดับด้วยพลอยนะคะจะหลักๆเลยจะมีสามสีนะคะ ก็คือสีแดงนะคะ เป็นแดงก่ำอย่างนี้นะคะ แดงเลือดนกนะคะ แล้วก็เป็นสีน้ำเงินแบบไพลินนะคะ แล้วก็เป็นสีเขียวแบบเขียวส่องนะคะ อันนี้จะเป็นงานพลอยนะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ใส่ออกงานก็ได้เลยค่ะ เป็นงานชิ้นใหญ่ แต่ราคาสุดคุ้มแน่นอนนะคะ แล้วก็เป็นงานพลอยที่เจียระไนหน้าเม็ดด้วยค่ะ ตัวเรือนทองนะคะ สายโซ่ค่ะ จะเป็นสีทองแบบนี้นะคะ เป็นงานทองคำแท้ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วตัวตะขอนะคะจะเป็นแบบก้ามปูแบบนี้เลยนะคะ เส้นใหญ่ยาวแบบนี้เลย สวยงามมากๆจริงๆอะค่ะ ของจริงสวยมาก แล้วก็ถ้าอยากดูรูปเพิ่มเติมนะคะ แคปรูปค่ะ แล้วก็ส่งหาแอดมินได้เลยนะคะ มีเพียงหนึ่งเส้นเท่านั้นกับราคาเพียง สองหมื่นเก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นงานสร้อยข้อมือไพลินค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ใส่ติดข้อมือได้เลย ตัวเรือนนะคะเป็นทองคำเก้าสิบ น้ำหนักอยู่ที่ สองจุดห้าสอง กรัมค่ะ ความยาวของเส้นนี้คือ หกจุดห้า นิ้วนะคะ หน้ากว้างคือ สี่ มิลค่ะ วันนี้พลอยขอปล่อยต่อนะคะ เอาไปในราคาเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ เส้นนี้พลอยแนะนำนะคะสำหรับคนที่กำลังตามหานะคะสร้อยข้อมือแบบใส่สวยๆติดข้อมือไว้เนาะ ข้อมือจะได้ไม่ว่างแบบนี้นะคะ ดูเก๋ๆค่ะ น่ารักมากเลยแบบนี้อ่ะแล้วก็จะเป็นตะขอก้ามปูนะคะ แบบนี้ค่ะ ตะขอเป็นแบบนี้ นี่ความยาวก็ประมาณข้อมือนะคะ ประมาณข้อมือผู้หญิงแบบนี้เลย หกจุดห้า นิ้วอ่ะท่านใดชอบนะคะ รีบแคปรูปนะคะ ส่งหาแอดมินได้เลย เพราะว่ามีเพียงหนึ่งเส้นเท่านั้นนะคะ จะเป็นแบบนี้หมดแล้วหมดเลยนะ อันนี้พลอยเอาให้ดูนะคะ ตัวไพลินนะคะ เป็นงานเจรไนหน้าเม็ดสีน้ำเงินครามแบบนี้เลยค่ะ สวยงามมากๆ แล้วก็ตัวลายของสร้อยนะคะ ที่เป็นทองคำเนี่ย จะเป็นลายที่แข็งแรงนะคะ สลับไขว้กันไปมาแบบนี้ทำให้ลายเนี่ยแข็งแรงขาดยากนะคะ แบบนี้เลยพอดึงให้ดูนะคะ แบบนี้เลยอ่ะชอบก็แคปรูปมาได้เลยค่ะ แล้วก็ทักหาแอดมินได้เลยนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นสร้อยข้อมือทับทิมค่ะ สวยมากๆเลยเหมือนกันนะคะ เส้นนี้น้ำหนักนะคะจะอยู่ที่ ห้าจุดสอง กรัมค่ะ จะเป็นทองคำเก้าสิบนะคะ ความยาวของเส้นนี้คือ เจ็ด นิ้ว หน้ากว้างคือ สี่ มิลค่ะ หน้ากว้างที่วัดนะคะ คือหน้ากว้างของเม็ดทับทิมนะคะ แบบนี้เลย ทับทิมนะคะจะเป็นสีม่วงนะคะ สีแบบชมพูอมม่วงนะคะ แบบนี้สีตามธรรมชาติเลย แล้วก็ตัวทองนะคะจะเป็นลายโซ่ค่ะ แข็งแรงทองคำหนาสวยนะคะ ลูกค้าถามว่าปรับไซส์ได้ไหม สร้อยนะคะสามารถปรับไซส์ได้ทุกเส้นเลยนะคะ ส่วนไอตัวทองนะคะที่เราตัดออก ถ้าสมมติไซส์มันลูกค้าจะปรับให้เล็กลง ทองที่ตัดออกตัวส่วนที่ตัดออกก็คืนนะคะ แล้วก็คืนให้ลูกค้านะคะ แบบนี้ อันนี้จะเป็นตัวตะของานก้ามปูแบบนี้นะคะ ไม่มีตำหนิค่ะ เส้นนี้ใส่แล้วสวยใส่ออกงานใส่ติดนิ้วเป็นของขวัญก็ได้นะคะ ท่านใดชอบอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแคปรูปนะคะ แล้วก็ทักหาแอดมินกันเข้ามาได้เลยค่ะ วงถัดมานะคะจะเป็นแหวนไพลินทับทิมแล้วก็มรกตค่ะ มีงานพลอยขาวฝังอยู่ตรงสองแถวนี้ด้วยนะคะไพไพลินทับทิมมรกตอันนี้จะเป็นงานเจรไนหน้าเม็ดฝังแบบหนามเตยนะคะ อยู่บนตัวเรือนทองคำเก้าสิบค่ะ น้ำหนักรวมนะคะอยู่ที่ สามจุดสาม กรัม ไซส์แหวนคือ ห้าสิบสาม นะคะ ขนาดหน้ากว้าง หนึ่งจุดห้า คูณ หนึ่งจุดสาม เซนติเมตร วงนี้นะคะพลอยขอปล่อยต่อเอาไปเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ สวยงามนะคะ ได้พลอยทั้งหมด สาม สีแน่นๆแบบนี้เลย สวมใส่ออกงานติดนิ้วมือแบบนี้ได้นะคะ หรือซื้อเป็นของขวัญก็ได้นะคะ แบบนี้มีอย่างละหนึ่งวงเท่านั้น ท่านใดชอบนะคะ สนใจอยากดูรูปภาพเพิ่มเติม แคปรูปนะคะ แล้วก็ทักหาแอดมินกันเข้ามาได้เลยค่ะ ส่วนชิ้นถัดมานะคะ หน้าตาจะคล้ายๆกับชิ้นเมื่อสักครู่นะคะ แต่อันนี้จะเป็นงานทับทิมค่ะ แล้วก็ฝังเป็นเพชรกุหลาบนะคะ ตรงสองแถวด้านข้างเนาะ แบบนี้เลย ทับทิมนะคะจะเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆ งานเจรไนหน้าเม็ดฝังแบบหนามเตยสีด้าน อยู่บนตัวเรือนงานทองคำเก้าสิบค่ะ น้ำหนักรวมทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ สองจุดเก้าแปด กรัม ไซส์แหวนคือ ห้าสิบ หน้ากว้าง หนึ่งจุดสอง คูณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร วงนี้นะคะพลอยขอปล่อยต่อเอาไปเพียง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ วงนี้นะคะก็สวยหวานนะคะ ดูแบบน่ารัก คุณผู้หญิงสวมใส่ได้ติดนิ้วมือแบบนี้เลยนะคะ อ่า ท่านใดชอบนะคะ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม แคปรูปนะคะ แล้วก็ทักหาแอดมินได้เลย เดี๋ยวพลอยจะลองสวมกับแหวนเมื่อสักครู่ให้ดูนะคะ นี่ อันนี้นะคะก็จะเป็นงานไพลินมรกตแล้วก็ทับทิมนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นงานทับทิมทั้งหมดเลยนะคะ เป็นแบบนี้ นี่ใส่เป็นสองวงแบบนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ส่วนถัดมานะคะจะเป็นงานแหวนเพชรแท้ค่ะ เป็นรูปทรงดอกไม้น่ารักมากๆเลยนะคะ ทั้งหมดนะคะจะประดับด้วยเพชร สิบเอ็ด เม็ดค่ะ น้ำหนักรวมเลยเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสาม กะรัตหรือ สิบสาม ตังค์นะคะ ตัวเรือนทองคำ เก้าสิบ น้ำหนักรวม สองจุดหนึ่ง กรัม ไซส์แหวนคือ ห้าสิบสอง ขนาดหน้ากว้าง หนึ่งจุดหนึ่ง คูณ ศูนย์จุดเก้า เซนติเมตรนะคะ วงนี้นะคะพลอยขอปล่อยต่อเอาไปเพียง แแปดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ เป็นงานลายดอกไม้แบบนี้นะคะ แล้วก็ประดับด้วยเพชรแท้เกสรสมัยใหม่ น้ำประมาณ เก้าเจ็ดเก้าแปด สวยขาวใสเล่นไฟนะคะ แบบนี้เลย ตัวเรือนทองคำนะคะ ก็แข็งแรงค่ะ สามารถปรับไซส์ได้ ไม่มีตำหนินะคะ แบบนี้ สวยงามมากๆ ใส่ติดนิ้วได้ น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ หรือซื้อเป็นของขวัญเซอร์ไพรส์กันแบบนี้ก็ได้นะคะ มีเพียงหนึ่งวงเท่านั้นค่ะ ท่านใดชอบนะคะ อยากดูรูปเพิ่มเติม แคปรูปค่ะ แล้วก็ทักหาแอดมินกันเข้ามาได้เลยนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นงานแหวนไพลินค่ะ ที่ประดับด้วยเพชรแท้ตรงบ่าข้างนะคะ บนล่างแบบนี้ เพชรนะคะจะมีทั้งหมด สิบสอง เม็ด น้ำหนักอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสาม กะรัตค่ะ ตัวเรือนทองคำ เก้าสิบ น้ำหนักรวม สามจุดสี่ห้า กรัม ไซส์แหวนวงนี้คือ ห้าสิบสอง นะคะ ขนาดหน้ากว้าง หนึ่งจุดสอง คูณ หนึ่งจุดสอง เซนติเมตร วันนี้นะคะพลอยขอปล่อยต่อนะคะ เป็นทับทิมรูปทรงหัวใจแบบนี้น่ารักมากๆเอาไปเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ วงนี้นะคะ อย่างที่บอกค่ะ จุดเด่นนะคะ เป็นเม็ดทับทิมนะคะ ที่ที่เป็นการเจียระไนแบบหน้าเม็ดที่เป็นแบบรูปทรงหัวใจสวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ประดับด้วยเพชรแท้นะคะ เกสรสมัยใหม่บนล่างนะคะ น้ำเพชรประมาณ เก้าเจ็ดเก้าแปด ค่ะ ส่วนใหญ่น้ำเพชรของร้านเราก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ เก้าเจ็ดเก้าแปด แบบนี้เลย เล่นไฟวิงวิงนะคะ ส่วนตัวเรือนทองนะคะ แข็งแรงค่ะ ปรับไซส์ได้ไม่มีตำหนิเลยนะคะ อันนี้งานใต้ท้องแหวนเนาะ ส่วนไพลินนะคะที่เห็นนะคะ ก็จะมีเหมือนจะมีเนื้อตำหนินิดนึงนะคะ เป็นจุดนิดเดียวนะคะ อยู่ตรงนี้นะอ่ะแต่ถามว่าโดยรวมมองไกลๆนะคะ หรือมองใกล้ๆก็สภาพสวยนะคะ ดูดีเลยแบบหาได้ยากนะคะ เป็นงานเจียระไนไพลินที่แบบเป็นรูปทรงหัวใจสวยสวยๆแบบนี้เนาะ แต่อันไหนที่มันมีตำหนิพลอยก็แจ้งว่ามีตำหนิจริงๆนะคะ แบบนี้ก็ถ้าลูกค้ารับนะคะ เดี๋ยวพลอยดูราคาพิเศษให้นะคะ แบบนี้เลยอ่ะสวมใส่น่ารักแบบนี้ได้เลยค่ะ ท่านใดชอบนะคะ แคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินได้เลย นี่เวลาสวมใส่เห็นไหมคะ ก็จะไม่เห็นนะคะ แทบจะไม่ค่อยเห็นลายตำหนิเท่าไหร่นะพลอยรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรเยอะนะคะ แต่ถ้าใครแบบ ถ้าใครมายก็ไม่เป็นไร ถ้าใครแบบรู้สึกว่าก็ไม่เป็นไร ไม่ได้มายอะไรมากนะคะ เพราะว่ามันเป็นจุดนิดเดียวนะคะ ตรงนี้เป็นจุดแบบนิดเดียวตรงนี้นะคะ อาจจะไม่ค่อยเห็นเนาะ ขอดูรูปเพิ่มเติมกับแอดมินได้ก็รับได้นะคะ วงนี้เดี๋ยวพลอยดูราคาพิเศษให้ค่ะ วงนี้นะคะก็เป็นงานไพลินเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ประดับด้วยเพชรแท้เกสรสมัยใหม่ตรงบ่าข้างนะคะ มีบ่าข้างสามเอ่อข้างละสามเม็ดนะคะ แบบนี้ก็รวมทั้งหมดเป็นหกเม็ดเนาะ น้ำหนักรวมนะคะของเพชรคือ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด กะรัตหรือเจ็ดตังค่ะ ตัวเรือนทองคำเก้าสิบ น้ำหนักอยู่ที่ สองจุดหกหก กรัม ไซส์แหวน ห้าสิบสอง ขนาดหน้ากว้าง ศูนย์จุดเจ็ด คูณ หนึ่งจุดสอง เซนติเมตรนะคะ วงนี้นะคะสวมใส่ติดนิ้วมือได้เลย แล้วก็เอาไปราคาพิเศษเพียง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ปกตินะคะแหวนทรงแบบนี้ทำเป็นแหวนมั่นแหวนแต่งงานก็ได้นะคะ แล้วก็อยู่ในงบราคาแบบน่ารักมากๆเลยแบบนี้เนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่นะคะทางฝั่งต่างประเทศนะคะ เขาก็จะนิยมใช้เป็นงานพลอยอัญมณีกันแล้วนะคะ แทนงานเพชรเนาะที่จะเอาเป็นแหวนแต่งงานแหวนมั่นเนาะ เพราะว่าแต่ละสีนะคะหรือเอ่อพวกงานพลอยเนี่ยเขาก็จะมีสัญลักษณ์ความหมายแตกต่างกันไปนะคะ อย่างห้าไพลินอย่างนี้ก็ในเรื่องของการเงินก็ดีนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรักเนี่ยก็มั่นคงอายุยืนอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางศาสตร์จีนนิดหน่อยนะคะ แบบนี้ ส่วนตัวเรือนนะคะมีงานฉลุทองนะคะ ตรงฐานเนาะแบบนี้เลยค่ะ เป็นงานเล่นลวดลายนะคะ ไม่มีตำหนิค่ะ สามารถปรับไซส์ได้ถ้ารู้สึกว่าวงนี้เล็กไปนะคะ อันนี้ไพลินก็สีสวยมากๆนะคะ เป็นงานเจียระไนหน้าเม็ดฝังแบบหนามเตยสีด้านแบบนี้นะคะ สวยมาก ใครชอบก็แคปรูปทักหาแอดมินได้เลยค่ะ ถัดมานะคะพูดถึงแหวนแต่งงานแหวนมั่นไปแล้ว ถ้าใครยังยังอยากชอบแบบว่าเป็นงานเพชรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ได้นะคะ วงนี้ก็แนะนำเลยค่ะ สวยมากๆนะคะ เป็นงานแหวนเพชรแท้นะคะ ที่ประดับด้วยเพชรเนี่ยทั้งหมดนะคะ สี่สิบเจ็ด เม็ดนะคะ น้ำหนักเพชรอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าสี่ กะรัตค่ะ หรือ ห้าสิบสี่ ตังเกินครึ่งกะรัตนะคะ ตัวเรือนทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ สามจุดสองเจ็ด กรัมค่ะ ไซส์แหวน ห้าสิบสอง ขนาดหน้ากว้าง ศูนย์จุดเจ็ด คูณ สองจุดศูนย์ เซนติเมตรนะคะ วงนี้พลอยขอปล่อยต่อนะคะ เอาไปในราคาเพียง สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ วงนี้นะคะเพชรน้ำขาวสวยใสเล่นไฟวิงวิงแบบนี้เลย เม็ดตรงกลางนะคะ เม็ดยอดเนี่ย ตรงกลางเป็นการฝังแบบหนามเตยสีด้าน ไซส์ใหญ่นะคะ เกือบ ยี่สิบ ตังค์เลยนะคะ ก็คือประมาณ สิบเก้า ตังค์นะคะ เหลื่อมๆมาแบบนี้เนาะ แล้วก็ประดับด้วยเพชรนะคะ เต็มรอบๆแบบนี้เลย สวยงามมากๆค่ะ ตัวเรือนไม่มีตำหนินะคะ สามารถปรับไซส์ได้เลยนะคะ แบบนี้อ่ะเอาให้ดูรอบๆ น้ำเพชรนะคะ ประมาณ เก้ เจ็ด เก้าแปด เลยค่ะ สวยขาวใสเล่นไฟวิ่งวิ่งแบบนี้เลย ท่านใดสนใจนะคะชอบอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมหาแหวนแต่งงานแหวนมั่นในราคาที่แบบว่าสุดคุ้มนะคะ ไม่ต้องไปขึ้นห้างให้เสียเวลาแล้วก็ราคาอาจจะไม่ได้โดนใจมากนะคะ ก็สามารถแคปรูปนี้นะคะทักหาแอดมินได้เลยค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นแหวนไข่มุกค่ะ สวยงามมากๆ แล้วก็ล้อมด้วยเพชรแท้นะคะ เพชรนะคะน้ำหนักอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสี่ กะรัตค่ะ หรือ ยี่สิบสี่ ตังเลยนะคะ ประดับด้วยเพชรทั้งหมด สิบแปด เม็ดค่ะ แน่นๆแบบนี้เลย ไข่มุกตรงกลางนะคะ จะเป็นสีขาวนวลแบบนี้นะคะ จากที่พลอยเห็นด้วยตาเปล่าไม่ไม่มีตำหนินะคะ แต่ถ้าส่องกล้องก็อาจจะมีริ้วรอยขีดข่วนนิดหน่อยนะคะ เกิดจากการใช้งาน แต่โดยรวมสภาพพลอยว่าสวยมากๆเลยนะคะ วงนี้นะ ส่วนตัวเรือนนะคะ เป็นงานทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักอยู่ที่ สองจุดแปดห้า กรัมค่ะ ไซส์แหวน ห้าสิบ นะคะ ขนาดหน้ากว้าง หนึ่งจุดศูนย์ คูณ หนึ่งจุดสอง เซนติเมตรนะคะ วงนี้พลอยขอปล่อยต่อเอาไปเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ วงนี้นะคะ ใครที่กำลังแบบชอบแหวนไข่มุก แหวนมุกอะไรอย่างนี้นะคะ งานไข่มุกเนี่ยวงนี้พลอยว่าสวยมากๆเลยนะคะ เป็นงานล้อมเพชรด้วยนะ เพชรก็เล่นไฟขาววิ้งวิ้งแบบนี้เลยนะคะ ส่วนตัวเรือนทองคำแข็งแรงสวยงามนะคะ ไม่มีตำหนิค่ะ สวมใส่ติดนิ้วได้เลยนะคะ แบบนี้อ่ะวงนี้อาจจะไซส์เล็กนิดนึงแต่ปรับไซส์ได้นะคะ วงนี้สามารถปรับไซส์ได้ ท่านใดชอบนะคะ ก็สามารถแคปรูปนะคะ แล้วก็ทักหาแอดมินกันเข้ามาได้เลยค่ะ ส่วนวงถัดมานะคะก็เป็นงานแหวนไข่มุกเช่นเดียวกันนะคะ แต่อันนี้จะเป็นดีไซน์แบบเพชรบ่าข้างนะคะ มีสองข้างแบบนี้ เพชรนะคะทั้งหมด หก เม็ดค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หก กะรัตนะคะ หรือ หก ตังค์ ตัวเรือนทองคำนะคะ เป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักอยู่ที่ สามจุดศูนย์สอง กรัมนะคะ ไซส์แหวน ห้าสิบสอง ขนาดหน้ากว้าง ศูนย์จุดหก คูณ หนึ่งจุดสอง เซนติเมตร วงนี้นะคะพลอยขอปล่อยต่อเอาไปเพียง หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ แบบนี้เลยอ่ะถ้าใครชอบดีไซน์แบบนี้ราคาถูกลงมาหน่อยนะคะ ก็วงนี้พลอยว่าตอบโจทย์เช่นเดียวกัน ไข่มุกนะคะจะเป็นสีขาวนวลนะคะ อาจจะไม่ไม่ได้แบบว่านวลมากเหมือนวงที่แล้วนะคะ เมื่อตะกี้พลอยรู้สึกว่าถ้ามองด้วยตาเปล่าอ่ะ สีไข่มุกจะเป็นสีครีมกว่านี้นะคะ อันนี้จะเป็นสีขาวเลยแบบนี้นะ ส่วนตัวเรือนนะคะไม่มีตำหนิค่ะ สามารถปรับไซส์ได้ทองแข็งแรงนะคะ แบบนี้เพชรก็เล่นไฟขาววิงวิงแบบนี้เลย ท่านใดชอบนะคะ วงนี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม แคปรูปนะคะ แล้วก็ทักหาแอดมินกันเข้ามาได้เลยค่ะ วงถัดมานะคะก็เป็นแหวนไข่มุกเช่นเดียวกันนะคะ แต่วงนี้นะคะจะเป็นงานเพชรบ่าข้าง แล้วก็เป็นเพชรรูปทรงหัวใจแบบนี้น่ารักมากๆเลยค่ะ น้ำหนักเพชรนะคะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งแปด กะรัต เพชรทั้งหมด สิบแปด เม็ดนะคะ ตัวเรือนทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ สี่จุดศูนย์ กรัม ไซส์แหวน ห้าสิบสาม ขนาดหน้ากว้าง ศูนย์จุดเจ็ด คูณ หนึ่งจุดเจ็ด เซนติเมตรนะคะ วงนี้พลอยขอปล่อยต่อนะคะ เอาไปเพียง หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ วงนี้นะคะเพชรก็จะเยอะกว่า สอง วงที่แล้วนะคะ แล้วก็สีของไข่มุกนะคะจะเป็นสีคล้ายๆกับเม็ดแรกนะคะ วงแรกเลยจะเป็นสีขาวนวลติดครีมครีมนิดๆนะคะ สวยงามมากๆ เพชรก็เล่นไฟวิงวิงนะคะ เป็นรูปทรงหัวใจนะคะ ทั้งหมดมีสี่ดวงค่ะ สี่ห้องหัวใจแบบนี้ไปเลยเนาะ ส่วนตัวเรือนนะคะก็แข็งแรงนะคะ ทองคำไม่มีตำหนิค่ะ สามารถปรับใส่ได้นะคะ เวลาสวมใส่ก็จะดูใหญ่ๆเต็มหน้านิ้วแบบนี้เลย ท่านใดชอบนะคะ แคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันเข้ามาได้เลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะอ่ะ เดี๋ยวพลอยนะคะ ลองให้ดูนะคะว่าทั้งสามวงเวลาสวมใส่จะแตกต่างกันไง อันนี้วง หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะ เดี๋ยวพลอยให้น้องแบบขึ้นราคาข้างๆนี้ให้ด้วยแล้วกันเนาะอ่ะ ส่วนวงนี้นะคะ วงที่สองที่เราบอกนะคะ วงนี้จะราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งนี้ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท แล้ววงแรกนะคะ วงแรกราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ตอนนี้แหวนไข่มุกนะคะ ที่ร้านจะมีสามวงแบบนี้เลยนี่ สังเกตเห็นไหมคะว่าสีไข่มุกนะคะจะไม่ค่อยเหมือนกันนะคะ อย่างตรงกลางเนี่ยจะเป็นสีออกขาวนะคะ ขาวๆเลยส่วนไข่มุกทั้งสองสีตรงนี้นะคะ จะเป็นสีออกชมพูนวลๆครีมครีมนิดนึงนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ เดี๋ยวพลอยให้น้องขึ้นราคาตรงข้างๆนี้ไว้เนาะ ก็ตามนี้เลย หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ นะคะ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบ แล้วก็ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบ แล้วแต่ความชอบเลยทุกไซส์ทุกวงสามารถปรับไซส์ได้หมดเลยนะคะ แบบนี้ ถัดมานะคะจะเป็นงานจี้เพชรค่ะ สวยน่ารักมากๆเลยนะคะ เพชรนะคะทั้งหมด สิบสอง เม็ดหนักอยู่ที่ ศูนย์จุดสามหก กะรัตหรือ สามสิบหก ตัง ตัวเรือนทองคำ เก้าสิบ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด กรัม ขนาดหน้ากว้าง หนึ่งจุดสอง คูณ สองจุดศูนย์ เซนติเมตรนะคะ ชิ้นนี้ค่ะพลอยขอปล่อยต่อนะคะ เอาไปเพียง หนึ่งห หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ เพชรจะเป็นเพชรเกสรสมัยใหม่นะคะ น้ำเพชรประมาณ เก้าเจ็ดเก้าแปด ค่ะ ส่วนตัวเรือนทองนะคะ เป็นทองคำ เก้าสิบ อย่างที่บอกเนาะ ทองแข็งแรงไม่มีตำหนิเลยนะคะ จะมีรอยแบบขีดข่วนนะคะ ขีดข่วนนิดหน่อยนะคะ นิดหน่อยจริง แทบจะเรียกได้ว่าดูด้วยตาเปล่าเหมือนของมือหนึ่งเลยนะคะ มันไม่ค่อยมีรอยตรงไหนเลยนะแบบนี้อ่ะ แล้วเพชรก็เล่นไฟวิงวิงแบบนี้เลย ห่วงใหญ่นะคะ ก็ไปห้อยกับสร้อยคอทองคำได้เลยนะคะ เล็กๆน่ารัก ซื้อเป็นของขวัญให้กันก็ได้นะคะ แบบนี้ท่านใดสนใจนะคะ อยากดูรูปเพิ่มเติมแคปรูปนะคะ แล้วก็ทักหาแอดมินกันเข้ามาได้เลยค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นงานจี้นะคะ จี้พลอยนะคะ พลอยจะเป็นสีเขียวอมน้ำเงินนิดๆนะคะ เหมือนสีน้ำทะเลเลยค่ะ เป็นงานพลอยเจรไนหน้าเม็ด ฝังแบบหนามเตยสีด้านนะคะ สวยงามมากๆ ตัวเรือนนะคะเป็นงานทองคำ เก้าสิบ น้ำหนักรวมทั้งหมดอยู่ที่ สี่จุดสองสี่ กรัมนะคะ หน้ากว้าง หนึ่งจุดเจ็ด คูณ สองจุดห้า เซนติเมตร ชิ้นนี้นะคะพลอยขอปล่อยต่อเอาไปเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ชิ้นนี้สวยใหญ่แล้วก็ดูจัดเต็มมากๆเลยนะคะ เป็นงานพลอยเจียหน้าเม็ด เล่นไฟวิบวับแบบนี้เลย แล้วก็สีสวยนะคะ เป็นสีเขียวแบบน้ำทะเลอมฟ้าอมน้ำเงินแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆ ตัวเรือนทองข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ไม่มีตำหนินะคะ ชิ้นนี้ห่วงใหญ่ค่ะ สามารถเอาไปห้อยกับสร้อยคอได้เลย เล็กๆน่ารักนะคะ ชิ้นนี้รู้สึกน่าจะหนักอยู่นะคะ หนักสี่ สี่ สี่กรัมเลยเนาะ อ่ะ ประมาณนี้จากที่พลอยจับนะคะ สวยงาม ท่านใดชอบนะคะ อยากดูรูปเพิ่มเติมแคปรูปนะคะ แล้วก็ทักหาแอดมินกันเข้ามาได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ท้ายคลิปแล้วนะคะ เช่นเคยค่ะ หากท่านใดสนใจอยากสอบถามเพิ่มเติม หรือดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทักไลน์มาที่แอดมินได้เลยค่ะ เพียงเข้าที่ค้นหานะคะ แล้วก็พิมพ์ แอท เอ็ม เค จี อี เอ็ม ตามนี้เลยนะคะ หรือสแกน คิว อาร์ Code อันนี้ได้เลยค่ะ ก็จะเด้งไปที่หน้าไลน์ของทางร้านเช่นกันค่ะ รวมทั้งโทร ศูนย์ หก ห้า สาม หก ศูนย์ หนึ่ง ห้า สอง ห้า นะคะ ติดต่อสั่งซื้อกับคุณพลอยหรือคุณนุชได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้ทางพลอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ